ต้นข้าว ต้นข้าวจะไปไหน ฮะ มานั่งรอในรถนี้จะไปไหน โอ้ย สงสัยสงสัย ไม่ได้นั่งรถหลายวันเหรอ หืมหรืออยากออกนอกบ้านว่าไง เอาไง โอ้อยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เอง จะไปไหน จะไปไหน อ๋อ ใส่อยากไปส่งของ เปิดประตูบ้านก็ไม่ยอมออกนอนรอในรถโอ้ ดีมากดีมาก พร้อมเราไป อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวต้นข้าวจะออกไปเที่ยวกับไปส่งของนะครับ นี่นั่งรอนั่งคู่กันเลยนะครับ ตั้งใจมาก สงสัยอยากออกบ้าน นะครับ ไปเราไปกันเลย นี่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  นี่สบไปนู่นต้นข้าว ข้าวเอ้ย โอ้เบิ่งทางซอยกันนะแม่ หันหน้าไปยังพุ่น งอนอย่างน้อสงสัยงอน <laughs> งอนอะไรไม่รู้ ข้าว ข้าวเอ้ย นี่ แนมกล่องนะแนมกล่องนะ แนมกล่องนะแม่ กำลังจะออกนอกหมู่บ้านแล้วนะ โอ้ยเนี่ย ตั้งใจมากนี่ดูทางดูทาง นี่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  ไปไหนไปไหนลูก ไปไหน สนใจกันหน่อย ขึ้นรถปุ๊บไม่สนใจใครเลยโอ้ยตายแล้ว แนมวิวแนมทาง ตึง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  นั่งนิ่งมาก <laughs> นั่งนิ่งมากนั่งเบาะหน้าเลยนั่งนิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่พ่อแม่ไม่อยู่วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่เลยเนาะ ไปกับลุงแทนก็ได้ เดี๋ยวลุงพาไป เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้นั่งรถ วันนี้ สตาร์ทรถเปิดประตูปุ๊บกระโดดขึ้นเลย <laughs> อ่าโอเค ข้าวงอนอะไรล่ะลูก ฮะ งอนอะไร ปกติ นั่ง มีพ่อแม่มาด้วยเหรอรถคันนี้วันนี้ไม่มีเหรอลูก วันนี้มากับลุงอ่ะ ข้าวเอ้ย ไม่หันมาปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ โอเคไปแล้วไปกันเลยโอ้นั่งเป็นผู้จัดการเลยเนาะ ตอนขึ้นแรกขึ้นมานั่งเบาะหน้า พอขับรถสิออกถนนใหญ่ก็ไปนั่งเบาะหลังเอ๊ะมันเป็นจังไดล่ะเขา ฮะ เขาเอ้ย ตอนเขา มานั่งเบาะหน้าพี่แน่มาพี่ มาพี่แล้ว ต้นเขา ข้าวข้าว ต้นข้าว บ่มานั่งอยู่เบาะหลัง เสยบ่สนใจไผละ อีหยังวะหัวแต่ออก พ้นหมู่บ้านวนกลับเข้าบ้านอีกแล้ว อุ้ยเดี๋ยวงอนอีกสบอเดี๋ยวงอนอีกสบอ เดี๋ยวไปเอาของก็ลูกลืมของ เดี๋ยวพาออกไปไหม ชมวิวขากลับไปก่อน นั่งดีๆอ่ะหัวซักเด้ <laughs> นั่งบ่ดีลุงเบรกเทียเดียวหัวซักเลยเด้ พ่อแม่แฟนครับบ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับอันนี้ขับอยู่ในหมู่บ้านบ่มีรถดอก เดี๋ยวออกนอกบ้านกะ บ่อัดแล้ว <laughs> อันนี้อยู่ในหมู่บ้านครับบ่มีรถ ก็เลยอัดวิดีโอได้ นี่ ไปนะไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้นั่งให้คุ้มเลย นะ เดี๋ยวพาวนกรุงเทพจักสามรอบเลยเอาปะ เอาปะ เอ้ พอหันหน้าเข้าบ้านปุ๊บงอนอีกแล้ว บ่ทันได้ออกไปข้างนอกอยู่เข้าบ้านอีกแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพาออกไป กลับไปเอาของซะก่อนลูกเดี๋ยวบ่มีของไปฮอดหม่องส่งแล้วบ่มีของส่งนี่ นะเดี๋ยวลุงพาออกไป ต้นข้าว ต้นข้าว โอ้หันหลังเป็นหมูเลย อืมนี่นี่เอาละเอาละ อ่ะ นอนนอนหาหม่องนอน สินอนดีบ่นอนดี ไปละไปข้างหลังละโอ้นานนาน ลุงบอกแล้ว